วันแรกกับวันนี้จะเดินทางมาไกลกว่าที่เราคิดไหม
โอ้โหไกลมาก แม่ยุคนี้ทำให้ศิลปินดาราเป็นคนบ้าได้เลยนะแต่แล้วเมื่อไหร่ที่เป็นนักร้องลูกทุ่งอ่ะต้องมีหนูเลย1 1 1 2 3อีจ้าต้องอยู่ในนั้นอ่ะ เรามีเงินนะเรามีความสุขแล้ว เราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเงินมันทำให้เรามีความสุขได้ถ้าเราจะรวยแล้วเรานอนไม่หลับอ่ะก็ไม่เอา
ทุกวันนี้เวลาไปงานโชว์จะยังแบบสุดไหม
กินเหล้าเนี่ยเบาลงเพราะว่าด้วยความที่เช้ามาต้องไปลงเสาเข็มบ้านลูกค้า เช้ามาต้อง นั่งแจ้งไปหาบ้านลูกค้า
กำลังวางอนาคตตัวเองกำไรดีไหม
กำไรดีไหมมีทั้งกำไรและขาดทุน
ชีวิตมันดูไม่ค่อยลงตัวปะกลางคืนร้องเพลงกลางวันใส่หมวกไปคุมไซต์ก่อสร้าง
เรามีความรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะมันคือส่วนใหญ่ของชีวิตเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเจอบ่อยก็คือช่างทิ้งช่างหนีวงการนี้คือวงการมิจฉาชีพจริงๆ
โสด
โสดโสดล็อกมงดีกว่ามีคนคุยไปไหนมาไหนด้วยกันแต่ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียล
เพราะอะไร
ก็เพราะนี่แหละ เมื่อก่อนนี้เราเป็นคนออกตัวแรงไอ้แค่ชีวิตคู่ก็ทรมานอยู่แล้ว
แล้วผู้ชายเขาจะเข้ามาเขาไม่กลัวเธอหรอ หวังว่าครั้งต่อไปเราจะได้งานแต่งจ๊ะนะคะ
โอ้ย
ทำไมพูดแบบที่พูดกับฉันเมื่อกี้ล่ะ <laughs> ทำไมไม่พูดแม้ที่ไม่ record พูดอีกแบบนึง
ไม่ใช่คือ ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขินมันเขิน
จริง
สวัสดีทุกคนนะคะคนนี้ต้องถึงบอยแขกที่จะคุยกับพี่บอยเป็นคนแรกๆในชีวิตที่ชวนมาออกผ่านมาแค่1 ปีกว่าๆเท่านั้นเองค่ะเขาก็โทรมาบอกให้คิวอีฉันดีใจเป็นที่สุดนะคะ น้องจ๊ะนงผณีของอีฉัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องนะที่ยังเมตตาพี่บอย
ไม่ใช่
งงมากงงมากจ๊ะ
แม่
จ๊ะเราติดต่อไปปีหนึ่งจ๊ะเอาคิวมาให้ตอนปีกว่า
ไม่ต้องแม่ถามทุกคนคิวหนูอะคือมันทุกวันไงร้องเพลงอะแล้วมันรับมาแล้วไง
ขอบคุณในไมตรีที่จะมีให้กับพี่บอยเสมอมาเราก็ถือว่าเป็นคนสนิทสนมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในระดับที่คุยกันได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
เนาะวันที่ จะคุยกับจ๊ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่จ๊ะ เปลี่ยนแปลงสถานภาพชีวิตเลิกกับ พี่แจ็คใหม่ๆ
ค่ะ
จนวันนี้พี่แจ็คเขาแต่งงานไปแล้วอะไปยินดีเขาป่ะ
ไม่ได้ไปยินดีอะไรเพราะว่าพี่เขาไม่ได้บอกไง
แต่จ๊ะพูดถึงพี่แจ็คดีตลอดทุกครั้งที่สื่อสัมภาษณ์นะพี่ฟังอยู่
คือมันไม่ได้ทะเลาะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพูดไม่ดีว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
โสด
โสดโสดล็อกมงดีกว่ามีคนคุยแต่ยังไม่เปิดตัว
เพราะอะไร
จริงๆไม่ได้ปิดก็คุยไปเรื่อยอะไรอย่างงี้
จริงเหรอไม่คุยไปเรื่อยมั้ง
คุยไปเรื่อย
เปิดที่นี่รายการแรกแหละ
คุยไปก่อน <laughs> ไม่คุยเรื่องอื่นก่อนตอนนี้
เดี๋ยวคนนั้นเขาฟังแล้วเขาจะหาว่าแกคบหลายคนนะ
โอ๊ยคนไหนอีกก็
ทำไมพูดแบบที่พูดกับฉันเมื่อกี้ล่ะ ทำไมไม่พูดแม้ที่ไม่
ไม่ใช่คือ
record พูดอีกแบบนึง
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยมันเขินแปลว่าอะไร
ไม่ใช่คือแบบว่าก็คุยไปก่อนอะไรอย่างงี้ไปไหนมาไหนด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียล
เพราะอะไร
ก็เพราะนี่แหละกลัวคอมเมนต์หนูว่ากลายเป็นแบบว่าเราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขไงแม่
แล้วผู้ชายเขาเข้าใจเหรอ
เข้าใจ คือเข้าใจเพราะหนูไม่ได้ปิดไงแล้วจะลงทำไมล่ะมึงก็มีโซเชียลมึงก็โพสต์ของมึงดิ <laughs> แม่เข้าใจ feel นี้ใช่ปะ
จะไม่ติดที่จะลงโซเชียลเขา
หนูไม่ติดคือจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวหนูเองหนูไม่ได้ลง
คำว่าครอบครัวแปลว่าคบกันลึกซึ้งแล้วนะคะ ช่วยกันดูนะคะทุกท่านคะช่วยกันส่องนะคะผู้ชายคนไหนถ่ายรูปกับจ๊ะนงผณี
<laughs>
นั่นคือผู้ชายใหม่ของเขาค่ะ
โอ้ยเยอะเลยแหละ คือเราโตขึ้นแล้วเราเปลี่ยนไงเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนออกตัวแรงคือคุยกับใครเราออกตัวเลยโลกโซเชียลมันน่ากลัว คือคบกับใครจะเลิกกับใครอ่ะยังจะต้องมาแบบกูไอ้แค่ชีวิตคู่ก็ทรมานอยู่แล้วแม่เข้าใจปะความรักอ่ะกูยังจะต้องมาคิดอีกว่ากูจะต้องออกไปพูดยังไงวะคือถามว่าเรามีภูมิต้านทานไหมเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์เรามีแต่มันก็ไม่ได้ตลอด
ที่เวลาเราเห็นจ๊ะตอบคำถามผ่านสื่อในประเด็นดราม่าอะไรมากมายจ๊ะเตรียมตัว
เตรียมมาแล้วค่ะเพราะว่าจะเตรียมแบบว่าไม่อยากให้เกิดอะไรที่มันเป็นประเด็นต่อคืออยากให้มันถ้าเราจะตอบอะไรก็ให้จบที่เราและให้มันจบเลย
แล้วจ๊ะเป็นคนที่เปิดตัวความรักแรงๆทุกครั้งหลายๆครั้ง
ทุกครั้ง
แล้วผู้ชายเขาจะเข้ามาเขาไม่กลัวเธอเหรอ
ถ้ามันกลัวแล้วมันจะเดินมาทำไมล่ะใช่ปะล่ะหนูว่าคนที่เดินเข้าหาเราอาจจะชอบที่เราเป็นเราที่มีความชัดเจนที่แบบว่าตรงๆบ้านๆเป็นคนในวงการที่เหมือนไม่ได้อยู่ในวงการ
ไม่อยากมีลูกเหรอ
ไม่อ่ะเฉยๆ
บอกเขายัง
บอกเขาทุกคน <laughs> บอกหมดบอกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าแบบเป็นคนไม่อยากมีลูกอะแต่อยากมีหลาน
ก็คือให้พี่สาวไปท้องวันนี้ความรักในวันที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่ของจ๊ะนงผณีเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
เปลี่ยนมาก
ยังไงเล่าสิ
ก็โตขึ้นไงเราโตขึ้นถ้ามีความรักก็อยู่ในพื้นที่ของเราที่เรามีความสุขกันแค่นั้นไม่ต้องแบบบอกใครอะต่างคนต่างทำงานต่างมีหน้าที่มีเวลาค่อยเจอกันไม่ใช่แบบ ตอนเด็กๆเนอะเราจะชอบแบบ feel แบบ
เจอกันทุกวัน
skinship ชิบหาย
<laughs> สกิน
skinship
ตอนแล้วไง
ชิบหายจริงๆอย่างเงี้ยคือมันจะต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคือ
หรอ เลิกแล้ว มาโตแล้วไงโตแล้วไงเขาชื่ออะไรคะ
โต เนี่ยเปิดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> กับแม่เอ้ยเราคุยกันสองคนกล้องเขาไม่
จะบ้า
record หรอกเขาชื่ออะไรนะคะ
จะบ้า
เมื่อกี้ส่งที่แกฉันดูอยู่ก็ทรงดีอยู่นะ
เดี๋ยวพามาให้แม่เจอ
ทรงดีอยู่นะ
เดี๋ยวพามาให้แม่เจอไม่เลย
ไม่ใช่ในวงการไม่ใช่ในวงการฉันเห็นหน้าเลยไม่ใช่ในวงการแต่หล่อเกาหลีอยู่นะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยจ้าชอบตีเหรอวะ ตีเหรอชอบตีขาวเหรอ ไม่ใช่เหรอไม่เคยคิดว่าจะชอบตีขาวเลยนะ ไม่เคยคิดไม่
คือแม่บางทีแบบว่ามันมา feel แบบว่า มันก็เป็นช่วงชีวิตอาจจะสุดท้ายแล้วป่ะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะ <laughs>
ฮะ สุดท้ายคืออะไร
คือมันเป็นโค้งที่มันแบบ
เออยังสวยอยู่ยังเซ็กซี่อยู่ยัง
มันไม่ได้มีตัวเลือกอะไรขนาดนั้นแล้วเราทำงานเยอะไง
เธอฉันจะบอกว่าเมื่อกี้เจอจะครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ยตัวเป็นๆเนี่ยน่าจะครั้งแรกในรอบปีกว่าๆ
ใช่
ผอมลงแล้วบอกจ๊ะทำไมผอมลงมึงสวยขึ้นน่ะ เพราะมีความรัก แล้วจริงไหม
เพราะทำกาแฟกับไฟเบอร์กินกาแฟกับไฟเบอร์ตัวเอง
<laughs> ขายของ เข้ามาเกิดใหม่โด่งดังเต็มไปหมดหลายต่อหลายคนในยุคนี้ลูกทุ่งมาแรงมากๆโดยเฉพาะลูกทุ่งโอเคปน
อ่ะ อ่ะ
บวกกับหมอลำเข้ามา
อ่ะ
จะอยู่ตรงไหน
จ๊ะก็อยู่ที่เดิมอะจ๊ะจะอยู่ตรงไหนล่ะแม่หนูก็อยู่ปกติ
ไม่กลัวเหรอตกงาน
คือหนูว่านะคนเราอ่ะมันมีช่วงชีวิตที่ขึ้นกันทุกคนแหละเพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นเราเก็บเงินแล้วเราก็เก็บเงินไปทำอย่างอื่นบ้างอย่ามาคิดว่าอาชีพนี้เป็นของเราคนเดียวใครขึ้นมากูจะจ้องจะเกลียดทุกคนนะแม่เป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่เราทุกคนทำอาชีพอื่นบ้างอย่าคิดว่าฉันจะจ้องแต่ร้องเพลงอย่างเดียวอ่ะเข้าใจ
อืม อืม อืม
feel นี้ใช่ป่ะแม่
พี่บอยเข้าใจถูกไหมว่าทุกวันนี้ที่จ๊ะทำธุรกิจใหม่ที่ใหญ่และใหญ่และน่าสนใจมากก็คือ
ค่ะ ค่ะ
จ๊ะสร้างบ้านถูกไหมพี่บอยเรียกถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะจะสร้างบ้าน
จ๊ะสร้างบ้านนี่คือสิ่งที่จ๊ะกำลังวางอนาคตของตัวเองในวันที่งานวงการเพลงลูกทุ่งงานโชว์ตัวกลางคืนอาจจะไม่มีแล้วหรืออาจจะน้อยลง
ค่ะ คือจริงๆก่อนจะมาเป็นจ๊ะสร้างบ้านหนูทำพูลวิลล่าขายอยู่แล้วแต่หนูไม่เคยออกตัวคือเราอะมีความโชคดีที่ว่าเวลาเราทำอะไรเราจะประมาณตัวเอง
อืม
เราจะไม่กู้ธนาคารเพราะว่าจะค่อยๆสร้างค่อยๆเก็บแม่เข้าใจ feel นี้ใช่ปะแล้วก็ขายในราคาที่มันไม่ได้แพงเพราะเราไม่ต้องไปเสียดอก
อืม อืม
แล้วก็บริการให้ดีหลังการขายอะไรอย่างแค่นี้ซึ่งเราอะคิดว่าถ้าสมมติมันไม่มี PR ที่เป็นจ๊ะมันจะขายได้ไหมสรุปมันก็ขายได้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันโอเคแล้วเราก็เลยมาเริ่มเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน
อืม อืม อืม
เพราะพูลวิลล่าเราไม่เคยมีปัญหาเลยเพราะว่าเราสร้างเองไงเราสร้างเองเราคุมคนงานเอง
กลางวันใส่หมวกไปคุมไซต์ก่อสร้างเฮ้ยจะเอาความรู้จะเอาประสบการณ์จากไหนมา
อ่ะ ไม่ได้มีความรู้อะไรยังไงเลยหนึ่งเลยเกิดจากความชอบสองจ้างคนที่มีความรู้มาทำงานให้เรา
ถ้าเราบริหารเป็น
ใช่ใช้เงินทำงานแล้วเราก็จะเป็นที่คนที่ค่อนข้างจะขี้สงสัยอะไรเงี้ยเราก็จะถามอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรารับงานจากลูกค้าอะไรเงี้ยไหมเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเรามองว่าเราเป็นลูกค้า
อืม ชีวิตมันดูไม่ค่อยลงตัวปะกลางคืนร้องเพลงกลางวันก็คือ
ไปประชุมงานสายงานตอนนี้มีทำผ้าม่านด้วยจริงๆถ้าวันนี้หนูไม่มีงานหนูอยู่ได้ไหมหนูอยู่ได้ละ
ไปดูไซต์งาน เออเงินเก็บใจเยอะ
เพราะโอ้ยไม่ได้เยอะแต่หนูเป็นคนไม่ได้ใช้เงินเยอะไงแม่เข้าใจใช่ปะแต่เป็นคนชอบทำงานแล้วก็มองว่าจะทำอะไรเนาะที่มันสำคัญกับในชีวิตคนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นเรื่องของบ้านอะไรเงี้ยหนูก็มองว่ามันสำคัญก็เลยมาจับธุรกิจบ้าน
อืม กำไรดีไหม
กำไรดีไหมมีทั้งกำไรและขาดทุน
เอาจริงๆถ้าถามแบบว่าสมมุติว่ามีคนเขาดู EP นี้อยู่เนาะอยากให้น้องจ๊ะมาสร้างบ้านให้ครอบครัวเราจังเลย
ค่ะ ค่ะ
ราคาจ๊ะถ้าเทียบกับราคาผู้รับเหมาราคาจ๊ะอยู่ตรงไหน
คือจริงๆหนูอยู่ตรงกลางเลย คือถ้าช่างทั่วไปเนี่ยช่างทั่วไปเลยนะคะคือหลายๆคนอะไม่ต้องใครพี่แมนการินเพิ่งโพสต์นะเห็นว่าที่โดนช่างโกงขนาดดาราใหญ่ๆโดนโกงกันเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า อืม
เอาราคามาเทียบคือที่สำคัญเลยนะการสร้างบ้านเนี่ยหนูว่าวงการนี้คือวงการมิจฉาชีพจริงๆ
สร้างบ้านหนึ่งหลังเขาคำนวณกันเป็นตารางเมตร
ตารางเมตรหนึ่งไม่เกิน 20,000 เนี่ยเตรียมตัวเลย ฉันก็มาเตรียมตัวให้ระวังนิดนึง
เพราะว่ามันปริ่ม
โหแม่
ใช่ไหม
วัสดุมันแพงค่าแรงแพงเจ้าของบ้านเราไม่รู้นะ BOQ เราดูรู้จริงๆแหละแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเหล็กขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง
มันอยู่ข้างในเราไม่เห็น
ไม่รู้หรอกคือตอนเนี้ยในกลุ่มโพสต์สร้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเจอบ่อยก็คือช่างทิ้งทั้งหนี
เออ
งานลูกค้าที่ให้หนูไปต่อเนี่ยเยอะมากงานต่อเนี่ยมีอยู่2อย่างเลยเราต้องบอกกันเลยว่า1ประเด็นเลยคือจะไม่รับในส่วนใหญ่ 70% อีก 30% ถ้าจะรับก็ต้องแพงกว่า 25,000 เพราะมันจะมีค่าความเสี่ยงเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไว้บ้างคือบางทีเราไปดูแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆภายใต้ที่เราเห็นนะมันมีอะไรบ้างมันก็จะมีรายละเอียดแม่ตั้งแต่มีจ๊ะสร้างบ้านมานะผมงอกขึ้นประมาณ
อ่า อืม
3,000% บนหัวนะสามารถเปิดให้ดูได้เลยว่าไอ้บ้านที่มันขาดทุนหลังเป็นล้านมีนะ
อืมอืม อืม
เป็นล้านเลยนะแม่มีนะ
เตือนหน่อยเตือนคนที่กำลังสร้างบ้านหน่อยเตือนในฐานะที่เราเป็นคนที่เคยเป็นลูกค้าจะสร้างบ้านจนสุดท้ายจับธุรกิจมาเป็นคนรับจ้างสร้างบ้าน
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ดูความน่าเชื่อถือของบริษัท
อืม
ที่แบบว่าคุณคิดว่าถ้ามีอะไรแล้วเขารับผิดชอบคุณได้
อืม
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยคุณจะเห็นแบบว่าเอ้ยตารางเมตรละ 45,000 40,000 โอ๊ยทำไมมันแพงจังเลยแต่เขารับผิดชอบคุณได้นะของหนูเนี่ย
อ่า
20,000 บาท และหนูไม่เคยทิ้งของใครเลย
ของจ๊ะเนี่ยไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงสุดโต่ง
ไม่ได้แพงค่ะเรามีความรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะมันคือส่วนใหญ่ของชีวิตเพราะฉะนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆออกแบบให้เราชอบก่อนไปขออนุญาตนู่นนี่นั่นแล้วค่อยสร้างแต่อันนี้ถ้ากรณีที่แบบว่าขออนุญาตแล้วมันไม่ผ่านแล้วเกรงใจลูกค้า7 เดือนแล้วแม่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ
อืม อืม
แต่มัน7 เดือนแล้วอะเราจะคุยกับลูกค้าเลยว่าเราให้แบบคุณเลยและเราก็คืนเงินให้คุณด้วย
นะฮะ เอาไปสร้างกันเองไปทำเอง
ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใจดีเหมือนกัน
โอ้ หนูใจดีจนแบบว่าซื้อที่ให้ลูกบ้านอะ เป็นหลังแรกๆเลยหลังที่1ที่2เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาชี้นะ สมัยก่อนชี้ว่าตรงเนี้ยเขตเขาอะไรเงี้ยพอสร้างบ้านมาปุ๊บชายคา
ไปล้ำที่คนอื่นเขา
ล้ำแล้วเขาน่ารักมากเลยลูกค้าลูกบ้านเนี่ยบอกว่าคุณจ๊ะตัดออกก็ได้นะคะเฮ้ยบ้านมันไม่สวยอะ
เออ
รู้จักบ้านที่ข้างๆไหมคะเขาบอกว่ารู้จักค่ะเป็นยายแก่ๆอยู่ภูเก็ตหนูบอกว่าซื้อได้ไหมคะหนูซื้อที่ให้เขา3
อืม
ตารางวาเกือบ 400,000 อะ
3 ตารางวา
เกือบ 400,000 อะ
แสดงว่านี่คือประสบการณ์ของเราเวลาทำโครงสร้างเวลาจะทำแปลนทำอะไรต้องดูละเอียดเลย
เดี๋ยวนี้นี่เลย เดี๋ยวนี้ทนายอย่างเดียวเลยทนายหนูทำงานแบบ <laughs> ไปดูเขตไปดูอะไรอย่างงี้เว้นระยะอะไรอย่างงี้เลยและเราเป็นคนที่แบบว่าเขารักเราอะแล้วเราก็เกิดมาจากเนี่ยแฟนคลับอะใช่ป่ะเขารักเราก็เชื่อมั่นเราอะก็เลยแบบอะไรที่เราทำได้เราให้
แล้วบ้านทุกหลังที่จะสร้างจะต้องไปขึ้นบ้านใหม่ให้เขาเหรอ
ค่ะ ไม่ค่ะ คือ
ไม่ได้การันตีใช่ไหมว่าจ๊ะจะไป
ไม่ได้การันตีไม่ได้การันตีอยู่แล้ว
แต่ฉันเห็นเธอไป congratulation เขาบ่อยนะ
ส่วนมาก <laughs> โหไปเยอะมากไปเยอะมากแม่คือคนน่ะรักเราไงซึ่งเราก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้ามีโอกาสเราไป
ตอนคันหูใส่ชุดนักศึกษานั้น
18
ก็ประมาณ15 ปีแล้ว
15 ปี
วันแรกกับวันนี้จะคิดยังไงตัวเองเดินทางมาไกลกว่าที่เราคิดไหม
โอ้โหไกลมากเราไม่เคยคิดเลยเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาอยู่จุดนี้เพราะว่าตอนนั้นที่เราเป็นจ๊ะคันหูเราก็เก็บเงินแล้วก็สร้างบ้านให้พ่อกับแม่เก็บเงินซื้อรถให้พ่อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า เงินก้อนต่อไปจะเก็บไว้ให้กับตัวเองไว้เรียนไว้ลงทุนนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆแต่มันเดินมาไกลมากๆไง
อืม จ๊ะบอกพี่บอยพี่บอยจ๊ะเก็บเงินจ๊ะลงทุนจ๊ะซื้อทองจ๊ะซื้อที่
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เก็บเงิน
ใช่ค่ะ
ไม่แบรนด์เนมหรอไม่ช้อปปิ้งหรอไม่เที่ยวต่างประเทศหรอ
แบรนด์เนมมันมีบ้างแบรนด์เนมมันมีบ้างแม่เป็นคนที่แบบว่าก็ใช้บ้างแต่ไม่ได้ใช้ตลอด
เสื้อแฟชั่นมีบ้าง
ใช่ค่ะคือแบรนด์เนมมีบ้างแต่ไม่ได้ใช้ตลอดเที่ยวต่างประเทศถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่ไม่ได้เที่ยวไง
เพราะเขากลัวเครื่องบินค่ะเขากลัวเครื่องบินบอกจ้าเราไปเที่ยวกันไหมไม่แม่หนูกลัวเครื่องบิน
ใช่กลัวเครื่องบิน กลัวเครื่องบิน
มีงานโชว์ตัวภูเก็ตคือนั่งรถ
นั่งรถ
เออ
กินก็กินอะไรที่มันง่ายๆอะไรอย่างงี้
น้ำพริก
ใช่ชีวิตเรายังเหมือนเดิมไง หนูไม่ได้มีเงินเยอะคนคิดกันเอง แม่เนี่ยทำให้คนคิดเยอะเลยตอนนี้ <laughs> ทุกคนอย่าเชื่อนะคะหนูจะไม่ได้มีตังค์เยอะ
เธอเชื่อฉันเถอะว่านางมีเงินเยอะค่ะแต่มันไม่ได้เงินมีเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่าจ๊ะก็เป็นคนเก็บเงินเก่งมากเก็บง่าย
ไม่มี ไม่มี ไม่มีขนาดนั้น
ไม่ได้ลำบากเอางี้ดีกว่า ไม่ได้ลำบากถูกไหม
ใช่ใช่อยู่ได้อะไรอย่างงี้
ทุกวันนี้เวลาไปงานโชว์จ๊ะยังแบบสุดไหมกินเหล้าสุดเต้นสุด entertain สุดอยู่ไหม
Entertain สุด กินเหล้าเนี่ยเบาลงเป็นแค่คอนเทนต์ตอนก่อนเข้าคอแห้งเพราะว่าด้วยความที่เช้ามาต้องไปลงเสาเข็มบ้านลูกค้าเช้ามาต้อง <laughs> นั่งไกลไปหาบ้านลูกค้าโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเต้นก็จะเต้นเหมือนโตขึ้น เหมือนแบบว่าถ้าเด้งเด้ามากเลยจะเป็นแดนเซอร์ล่ะ คือมันโตขึ้นนะแม่
อุ้ยติดแกรมหรือเปล่าอ่ะจ๊ะจะติดแกรมจะกลัวแพง
ไม่ติดแกบ อุ้ย
ไม่กล้าเด้งระดับจ๊ะคันหูมาแล้วไม่กล้าเด้งไม่กล้าเด้าคืออะไร
โอ้มันไม่ใช่คือภาพเรามันโตแล้วไงแม่ถ้าเราเด็กๆอะแม่เข้าใจ feel ป่ะตอนเรา
อ๋อ
20ต้นๆนะกูก็เด้งได้มันก็ได้น่ารักดีอะแม่แต่พอมันแบบ30 กว่าแล้วเด้งมา15 ปีแล้วคือเข้าใจป่ะเด้งตอนนี้มันก็จะกลายเป็น
แสดงจ๊ะวิเคราะห์ตัวเองว่าความเหมาะสมอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่
จังหวะอะไรแบบไหน
ใช่แต่ให้แดนเซอร์เป็นคนเล่น แดนเซอร์เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยอะคุณเล่นกันไปเลยแต่เราอะเราด้วยความที่หลายๆอย่างด้วยแหละมันก็เต้นอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เด้งมากคือแบบไปแนวแบบอย่างอื่นอะไรไป
อืม อืม
feel เป็นเต้นเป็น step ไปเลย
ตอนนี้ธุรกิจเพลงมันเริ่มดีขึ้นจ๊ะจะทำเพลงเองอีกไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความโชคดีนะหนูอะเป็นความโชคดีที่ไม่ค่อยได้ลงทุนทำเพลงเองส่วนมากคนจะให้ไป featuring ปุ๊บ
แล้วเอาของเขาเล่าของเขามางงไหมคะ
กลับเป็นเพลงเรา <laughs> เงินก็ไม่ได้ออก <laughs> คอแห้งอะ
เอแคร์หนูงงไหมคะ เออ
ที่ featuring กับพี่ก๊อฟอะหนูก็ไม่ได้ลงทุนมันอาจจะเป็นความโชคดีของหนูอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก๊อฟอ่ะ อืม แล้วจะ feat กับใครอีกไหมเนี่ย
ก็ถ้าสมมติว่ามีคนติดต่อมาแล้วถ้าเพลงมันใช่
อืม
คือไม่ใช่แค่ดูแค่ตัวศิลปินต้องดูเพลงด้วยถ้าเพลงไม่ใช่เราก็ให้คนอื่นเราไปอย่างเนี่ยล่าสุดยังไงเพลงพี่ก๊อฟอ่ะเขาโทรมาหาหนูใช่ป่ะสงกรานต์
อ่ะ เพลงอะไร
เตียลงเตียลงซาละวันเตียลงคอยแอนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า
จะ featuring เพลงกับพี่หน่อยได้มาน้องเพลงอะไรพี่เพลงนี้ร้องหนูบอก ไม่เหมาะกับหนูเลยปะเดี๋ยวหนูคิดให้ว่าเหมาะกับใครวางไว้ปุ๊บหนูโทรกลับไปหาพี่ก๊อฟพี่รู้จักแอนอรดีไหม
<laughs>
พี่ก๊อฟบอกรู้จักหนูมีเบอร์ด้วยพี่ติดต่อไปเลยเหมาะกับแอน
อ๋อเหรอส่งไปอีกส่งไปอีก
เป็นเจดันอยู่
อืม
<laughs> คือแบบว่าเราฟังแล้วมันไม่ใช่เรา
อืม
แล้วก็ให้โอกาสกับคนอื่นที่เขามีโอกาสไปอีกคืออะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วจ๊ะก็เลยเอาเพลงบังเอิญมันได้ของแอนมาร้องเชื่อไหมฉันเป็นคนหนึ่งที่ฟังเพลงบังเอิญมันได้อะไม่ได้ฟังจากปากแอนนะฟังจากปากจ๊ะแล้วฉันเข้าใจว่าอ๋อเพลงใหม่ไอ้จ๊ะแล้วฉันก็ไปโชว์โง่ไปบอกคนอื่นว่าเธอเพลงใหม่ไอ้จ๊ะบังเอิญมันได้เพราะมากเลยแล้วคนก็บอกว่าพี่บอยมันไม่ใช่เพลงแอนอรดีเหรอ
คนนะบอกว่าเป็นเพลงหนูกันหนูบอกไม่ใช่เพลงไอ้น้องแอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ก็เธอเอามาร้องปุ๊บมันอาจจะแบบว่าเต้นเต้นมันแบบอีกจังหวะอีกรสชาติหนึ่ง
หนูว่าหมายนี่เวลาหนูร้องมันดูเป็นรสชาติตอนแรกไงมันแรดไงแล้วมันก็เลยแบบคนก็จะจำตรงนั้นไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆน้องแอนร้องเหมาะแล้ว
ฮะ แล้วมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะเป็นคลิปไวรัลนะคะเป็นคลิปที่จ๊ะนงผณีไปงานอีเวนต์ช่วงบ่าย
ค่ะ
น่าจะสัมมนาอะไรจ๊ะบอกว่าโทษนะคะไม่เคยมางานอีเวนต์โชว์ที่แบบว่านั่งนิ่งขนาดนี้
ไม่จริงหนูก็พูดไปงั้นแหละจริงๆหนูเจอมาทุกงานแล้วแม่แต่หนูแซวจริงๆอ่ะเราเจอมาทุกงานแล้ว15 ปีอ่ะ
อ๋อเหรอ มันก็ไปงานไง
เครื่องมือแพทย์ขายเครื่องมือแพทย์เพราะวันนั้นมี3ศิลปินมีหนูมีพี่คริสติน่าแล้วก็มีพี่ก้องหนูก็ไม่น่าเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆจากชื่อศิลปินก่อนเลยอ่ะ
นั่นน่ะ อ่า อืม พี่ก้องนูโวพี่ก้องสารัต
แล้วหนูก็บอกว่าเอ้ยจะต้องเล่นอะไรกันเนี่ยเราอะไรกันอย่างเงี้ยคือแบบพูดเซลเขาอะไรเงี้ย
กลายเป็นคลิปไวรัล
ใช่ค่ะคือเราต้องเหมือนโยนหินถามทางว่าเขาจะเล่นอะไรถ้าเราเป็นตัวเองเลยในแนวความเป็นจ๊ะเลยอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องดูหน้างานว่าหน้างานเขาจะอะไรจะเล่นอะไรเพราะบางทีเราแบบว่าอยากฟังเพลงอะไรคะให้จ๊ะร้องอะไรคะจ๊ะทำไงคะอะไรเงี้ยบางทีคนก็จะแซวอยากฟังเมลอนค่ะอยากคอแห้งค่ะอ่ะแสดงว่าเขารู้จักเพลงเราพอเขารู้จักเพลงเราปุ๊บเรา
อืม อ๋อ อืม เปล่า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 หยุดค่ะเพลงคนอื่นค่ะที่เราเอามาร้อง
จริงจริงนี่และหามากนะทุกวันนี้เพลงแรกที่หนูจะเปิดก็คือคันหู
อ่ะ
จบคันหูปุ๊บอยากฟังเพลงอะไรคะคันหูหนูบอกฮะ ฟังนะอันนี้ไม่ใช่ไม่รู้จักเพลงละน่าจะจำหน้าไม่ได้แล้วนะ <laughs> คือแบบเพิ่งร้องไปเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เพิ่งร้องจบแล้วจะเอาคันหูอีก
คันหูอีกอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีคนเขาติดภาพเลยแบบมึงต้องเกาขนาดนั้นมึงต้องเด้งขนาดนั้นมึงต้องคางเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้คางอะ
อืม
คือกลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยหนูไปร้องเพลงเหมือนหนูไปเจอเพื่อนไปเจอญาติ
ไปรับความสุขด้วยเพราะคนที่เขา มาซื้อจองโต๊ะมาซื้อบัตรเข้างานหรือมารอดูเรา
ค่ะ
มันคือพลังบวกของจ๊ะในทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะคือบางทีไม่มีเสียงแล้วโทรไปหาร้านอะไรเงี้ยว่า เราอะคืนเงินหมดอะไรเงี้ยค่าเสียหายอะไรเงี้ยบอกนะแล้วก็ย้ายไปวันอื่นได้ไหมเพราะไม่มีเสียงเราก็จะไม่เต็มที่
อืม
ร้านบอกว่ามาก่อนค่ะคุณจ๊ะมาก่อนคนอยากเห็นตัวคุณจ๊ะค่ะ
อ้าวไม่อยากฟังเพลง
คือแบบให้หนูได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ลิปซิงค์ไหมล่ะ
ไม่เคยลิปซิงค์เลย ก็ร้องไปด้วยข้างล่างก็ช่วยกันร้องอะไรเงี้ยหนูบอกอ่ะช่วยกันหน่อย
เออเธอคิดแบบนี้เธอก็มีความสุขเนาะ
ใช่แม่มันจะไปลบล้างไงแม่เข้าใจป่ะบางทีคนโซเชียลที่ด่าเราไม่เคยดูเราเลยนะแต่เขาก็ไม่ด่าเราคนเดียวหรอกไปกดดูหน้าเฟซก็ด่าทุกคนแม่ยุคนี้คือเป็นยุคที่หนูว่าทำให้ศิลปินดาราเป็นคนบ้าได้เลยนะถ้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วแบบว่าไปเล่นอยู่กันในคอมเมนต์อะแม่เชื่อป่ะทุกวันเนี้ยหนูระแวงจังเลยรู้ป่ะมีเรื่องแบบนักร้องกูปะวะ <laughs> อันนั้นที่กูไม่เคยไปไหนเนี่ยแต่กูปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs> อืม ร้อนตัวหน่อยกูต้องตั้งรับยังไงอีก
ใคร จริงไอ้เหี้ยคิดคำตอบไปแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องกูเลยอะ
อืม
คือแบบมันกลายเป็นกลัวไปแล้วอะ
อืมบางวันจ้าโทรมาแม่อันนี้หนูเปล่าวะ
หนูปะเนี่ยใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แม่นี่ใครวะ
ใครอะ
พอเดี๋ยวมาเจอหนูถ้าเป็นหนูหนูจะได้บอกว่าเออเป็นยังไง
แต่แล้วเมื่อไหร่ที่เป็นนักร้องลูกทุ่งอะต้องมีหนูเลย1 1 1 2 3อีจ้าต้องอยู่ในนั้นอะ คือแบบ
<laughs>
<laughs> feel เนี้ยอีพวกเว็บการพนัน
อืม
ตัดแต่หนูนี่แหละ อยู่ๆก็จ้าโดนรวบมีเงินหมุนเวียน300 ล้านและอีคนเชื่อก็เชื่อจริงกูร้องเพลงคอจะแตกอยู่แล้วกูหมุนเวียนอยู่นั่นมั้งแม่เข้าใจปะคือแบบคนเชื่อก็ว่าและรวยผิดปกติ
ล่าสุด อ่า
ฮะ
คือเอาชื่อเสียงของเรามาสร้าง engage เพื่อจะต่อยอดธุรกิจเขาเอง
ใช่เขาไปโปรโมทเว็บการพนันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่ายืนยันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชีวิตหนูไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการพนัน
อ่า อืม
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหนูไม่เคยเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพูดไปเหอะในพื้นที่เราอะ
อืม
คนไม่เห็นไปเห็นเพจ ไอ้เว็บการพนันอย่างเงี้ยแล้วก็มาด่าเราเลยด่าแบบโอ้โหกูว่าแล้วสมควรแล้วมึงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยปี๊ดนิดนึงมันบั่นทอนนะแล้วหนูว่ากำลังใจอะ มันทำให้เราอะอยากจะเดินก้าวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีถ้าอ่านเยอะๆมากบั่นทอนมากๆมันเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรกันได้เลยเราจะไปบอกเขาว่ามึงห้ามด่ากูนะกูไม่ได้แบบนั้นแม่คิดว่าเขาฟังเขาไม่ฟังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ ตัวเรานี่แหละ
อืม
ใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าไม่สนใจมันไม่ได้หรอกใช่ไหมแม่มันก็สนใจบ้างแล้วบางคำที่เขาด่ามันก็เป็นจริงเราก็ต้องมาปรับปรุงตัวเองด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆก็จะเข้าไปคอมเมนต์ตอบเลยนงผณีมหาดไทยเลยตัวจริงเลยเข้าไปตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะหมอบอกว่าหนูเป็น
อืม
panic ไงหมอบอกว่าตอบโต้ได้เพราะว่ามันก็คือวิธีการทำให้เราแบบ
หายความกดดันหายความเครียด
ดีขึ้นอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยก็ตอบโต้ที่แบบว่าอธิบายให้เขาไปควบคุมใครไม่ได้อะรู้ตัวเองแค่นั้นจบ
มีความสุขจ๊ะก็มีความสุขกับทุกวันนี้
มีความสุขมากชีวิตหนูอะหนูมีความรู้สึกว่า เรามีเงินอะเรามีความสุขแล้ว <laughs> ใช่เรามีความสุขแล้วตรงเนี้ยอ้าวเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเงินมันทำให้เรามีความสุขได้อยากกินอะไรอยากเที่ยวไหนอยากได้รถอยากได้อะไรเราไม่ต้องไปนั่งแบบว่าคุณคะขอเงินออกรถหน่อยค่ะหนูไม่เคยหนูจะออกรถหนูก็คิดแค่แบบวันเดียวซื้อรถเลยหนูเป็นคน
อ่า อืม
feel นั้นเพราะฉะนั้นหนูว่า
อืม
ความสุขของหนูทุกวันนี้คือการที่หนูได้พึ่งตัวเองและให้คนอื่นได้พึ่งหนูแบบ 100% อย่างเงี้ย
เราได้พึ่งตัวเองแล้วก็ดูแลคนที่เรารักจะดูแลพี่น้องครบทั้งหมด
ใช่ ครบ
ขอแค่ว่าเรามีเงินก่อนเนาะ
ใช่หนูให้ความสำคัญกับเงินแต่หนูไม่ไปเบียดเบียนใครอะแม่เข้าใจปะไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเพราะรู้สึกว่าถ้าเราจะรวยแล้วเรานอนไม่หลับอะ
อืม
แม่เข้าใจปะนอนแบบระแวงอะก็ไม่เอา
อืม อืม อืม
อยากมีที่แบบว่านอนหลับ สบายไม่ต้องมานั่งกังวลใช่
ไม่โกงใครไม่เบียดเบียนใคร
ใช่ค่ะ
เชื่อไหม จ๊ะเป็นคนที่คุยกับพี่บอย สัมผัสได้เลยพี่บอยรู้สึกเลยว่าหนึ่งรักพ่อรักแม่ แล้วก็คนที่มีพระคุณกับจ๊ะจ๊ะไม่เคยลืมเลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์เชื่อตรงนี้ไหมว่ามันทำให้เราส่งเสริมให้เรามีวันนี้
เชื่อมากเชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อก็สอนมาตั้งแต่แรกเลยว่าให้กตัญญูไม่ใช่กตัญญูกับพ่อแม่อย่างเดียวนะหนูเล็กใครที่มีบุญคุณอ่ะให้กตัญญูหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำอย่างนั้นมาโดยตลอดโดยที่แบบไม่เคยลืมพี่ลืมน้องลืมเพื่อนลืมฝูงลืมอะไรไม่เคยมีนิสัยนั้น
ขอบคุณจ้ามากวันนี้มาคุยกัน
จ้ะ
หวังว่าต่อไปที่เราจะเจอกันคือเจองานแต่งเลยนะ
ไม่เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะก่อน
ว้ายขอให้มีความสุขกับรักครั้งใหม่
สาธุค่ะ
ขอให้เขาดีกับจ๊ะและขอให้จ๊ะ ดีกับเขาแล้วพอดีเจอดีมันจะ double ดีแล้วมันดีไปไง
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ครั้งต่อไปเราเจอกันขอให้มีรอยยิ้มมากกว่านี้ขอให้จ๊ะแบบว่า
ได้เลยแม่
มีผัวเป็นตัวตน
โอ้ยแม่หนูไม่ได้ ต้องการความรักขนาดนั้นเลย
แต่พี่ต้องการให้จ๊ะมีใครสักคนอยู่เคียงข้างในวันที่เฮ้ยธุรกิจมันต้องมีไม่ใช่แค่กำลังใจ
อ่า อืม
มันต้องมีคนที่อยู่ข้างๆแล้วคอยเป็นที่ปรึกษา
อืม
ดูจากทรงที่เธอให้จ๊ะให้ดูรูปแล้วดูเขาก็ดูฉลาดอยู่นะ
สาธุ อืม มีงานมีการก็ทำงาน
นี่ ทำงานเหรอทำงานอะไรอ่ะ
ปิดยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณน้องสาวของฉันหวังว่าครั้ง
ครับยินดีครับแม่ยินดีครับยินดี
step ต่อไปเราจะได้งานแต่งจ๊ะนะคะ
โอ้ย คาดฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนไป
เพจใครเพจฉันและเพจแก
เป็นแม่
อ๋อโอเคค่ะถ้าเพจแม่ถ้าเพจมึงหยุดแล้วค่ะอันนี้เขาหลายล้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะนะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ครับแม่ครับบ๊ายบาย